อ่ะรับทราบคนมักเล่นเบอร์สองนะครับ
คนมักเล่นครับสูตรบ่ล้างครับผม
เปิดไฟจับหาง เขาชิงอ้อนพร้อม
เป็นบั้งไฟขนาดหนึ่งนิ้ว ความยาวหกสิบเซนขนาดความยาวหางเมตรยี่สิบ คู่แข่งจุดไปก่อนแล้วครับ บั้งหนึ่งหางขาดครับอีกบั้งหนึ่งก็แตกครับ ขอให้บั้งของเฮาขึ้นเราลงมาแบบสมบูรณ์แบบมีเวลาก็ชนะอย่างเดียวครับผมมื้อนี้ ขอให้มันหมานครับ เป็นบั้งไฟบ่ได้ล้างครับบั้งนี้แหย่ต่อจูดเลยครับผม
อ่ะเรียบร้อยนะครับคนมักเล่น ขอที่มาจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ว้า